สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทย พรรคประชาไทยครับโดยการนำของดรบุญยงจันแสงหัวหน้าพรรคประชาไทย ได้มอบหมายให้ผมนาย Wichit Dittaprasop ผอ.ฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทยและนายสมชายแย้มเกษรผู้ช่วยฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทย ได้ติดตามการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ หลากหลายประเด็นปัญหาครับที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นำมาอภิปราย สนับสนุนหรือตัดงบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ งบกองทุนสืบสวน นะครับโดยท่านสสอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ก็ได้นำปัญหาเรื่องนี้มาบอกว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองไม่สามารถดำเนินการจับกุมคดีต่างๆได้นั้นส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดงบประมาณในการสืบสวนสอบสวนลองไปฟังดูครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ในช่วงปีกว่าๆเนี่ยเราได้ใช้กฎหมายใหม่ ก็คือพรบสำนักงานตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่เนี่ยซึ่งมีกองทุนสืบสวนเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะให้ความยุติธรรมนะครับกับพี่น้องประชาชนรวมถึงความปลอดภัยด้วยกองทุนนี้มีความสำคัญยังไงครับท่านประธานในอดีตเนี่ย เวลาพนักงาน สอบสวนหรือเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยเวลาได้รับแจ้งคดีมาเนี่ยก็ต้องบางทีต้องควักเงินส่วนตัวเงินทุนของตนเองหรือว่าเงินนอกระบบนะครับที่ไปหามาจาก พ่อค้ามั่งมาหาจากประชาชนมั่งหรือธุรกิจสีเทาบ้างซึ่งจริงแล้วเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เนื่องจากความจำเป็นในเรื่องงบประมาณที่จำกัดเนี่ยทำให้ เป้าหมายที่ตำรวจต้องไปดำเนินการเนี่ยก็ต้องไปใช้เงินนอกระบบเข้ามาเงินนอกระบบอย่างที่ผมบอกท่านประธานว่ามันก็มีมาจากหลายทางสีขาวมั่งสีเทามั่งมันก็ปะปนกันไปอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สังคมเนี่ยรับทราบอยู่แล้วแต่อย่าเรียนท่านประธานครับว่ากองทุนที่พรบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้พรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาผ่านไปเนี่ยในสมัยที่แล้วแล้วก็ได้บังคับใช้แล้วเนี่ยกองทุนสืบสวนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากผมเองใน ครั้งล่าสุดนี้เนี่ยเป็นอนุกรรมาธิการงบประมาณทางด้าน ครุภัณฑ์แล้วก็เงินเงินทุนหมุนเวียนเราก็เห็นครับว่าเงินกองทุนสืบสวนเนี่ยมันน้อยมากน้อยจริงๆนะท่านประธานที่ปลายแล้วก็ชี้ให้เห็น ให้รัฐบาลเห็นนะครับท่านรองนายกที่ที่ดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นตลอดจนผบตรได้เห็นว่าต่อไปนี้เนี่ยท่านต้องให้ความสำคัญกับกองทุนสืบสวนตรงนี้นะครับเอางบประมาณมาให้ตรงนี้ให้มากขึ้นตรงไหนที่ไม่มีความจำเป็นนะครับก็ปรับลดลงไปให้ความสำคัญกับกองทุนสืบสวนเพราะกองทุนนี้เนี่ยถือว่าเป็นกองทุนที่สำคัญที่จะเป็นเงินไปให้พนักงานสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยไปจับกุมผู้ดำเนินคดีเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับท่านประธานโจรผู้ร้ายชุกชุมมากนะครับอย่างที่ราชบุรีเนี่ยท่านสสคุณวดีนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับสายไฟ ตลอดทางหลวงเนี่ยฮะรถไอ้รถไฟทางคู่นะครับข้ามถนนสะพานข้ามนะครับตอนนี้สายไฟส่องสว่างโดนขโมยหมดณวัดหนองกบอำเภอบ้านโป่งครับท่านประธานติดไปเจ็ดวัน นะครับขโมยตัดเรียบร้อย นะครับตลอดแนวตั้งแต่นครปฐมเนี่ยท่านสินทบนั่งอยู่ด้วยนะฮะสสนครปฐมมาเนี่ยครับเขตผมอยู่เขตสี่อำเภอบ้านโป่งมาท่านกุลดีตลอดแนวรถไฟทางคู่หายหมดเลยครับสายไฟจับได้ไหมครับจับไม่ได้ครับ นี่คือรถไฟทางคู่ถนนหลวงอีก ถนนเพชรเกษมโดนตัดเหี้ยนหมดเลยครับถนนรองโดนตัดหมดถามตำรวจจับได้ไหมครับตำรวจจับไม่ได้ครับล่าสุดไปจับได้ที่ตำบลเขาขุงครับผมให้ผู้ใหญ่บ้านไปนอนเฝ้าบนต้นไม้จับได้ครับ ถามจับได้ทำยังไงครับ จับได้ต้องไปตั้งงบประมาณมา สี่แสนแปดหมื่น มาซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแต่ว่าขโมยไปขายร้านขายของเก่าได้ แปดพัน บาท นะครับคุ้มไหมครับเงินงบประมาณ สี่แสนแปดหมื่น แทนที่จะไปสร้างถนน ทำท่อระบายน้ำให้พี่น้องประชาชนอบตต้องเอางบตรงนี้มาซื้อสายไฟใหม่ อันนี้คือปัญหาของประเทศชาติถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ปรับปรุงตรงนี้นะฮะ ขโมยขโจรเต็มไปหมดแต่จะปรับปรุง เฉพาะการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ต้องปรับปรุงตั้งแต่การจัดสรรงบประมาณให้กับกองทุนสืบสวนนี้ครับเรามีพรบใหม่แล้ว เรามีกองทุนสืบสวนตรงนี้ที่เป็นที่หวังของพี่น้องประชาชนแล้ว
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน ปณิธานต้องดังเป็นสักขี สามัคคีร้องพัก